เริ่มแล้วครับคู่ ที่ <coughs> คู่ที่5ครับรอบ16ทีม อู่กำแพงเทอร์โบขาวเขียวครับแดงดำ ศุธิกร FC จากพิจิตรนะครับผู้ตัดสินฝั่งนี้ครูเบล ฝั่งโน้นณัฐพลอาจหาร กินมา ณัฐวัฒน์เกิดเกมเอ้านี่โอ้ทักทายโอ้ต้นเกมเลยครับแม่ หมายเลข12ธีรพงษ์นาคแดงครับ ธีรพงษ์นาคแดง หมายเลข12ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ
ตอนหวันแข่งไปยัง ตกไปแล้ว
รวมเพื่อนทอ9เข้ารอบนะ
เนี่ยเหรอ
เขียนคู่แรกสกอร์ไอ้รวมเพื่อนชนะ 2-1 ไอ้ชนะ 3-2 คู่แรกเขียนแต่ผมมาไม่ทันนะ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ เปิดออกไป คู่ที่2 2-0คู่ที่2 2-0
ใครชนะ
ตากชนะ ชักใจมาเอาแล้วหมายเลข12คนเดิมโอ้โหแต่ว่าที่เพิ่มมาคือเป็น2-0ครับเอาละโดนทักทายเร็วแล้วครับ ประกาศครับประกาศ
ก็ยังมีทีมพวกนี้เลยเนี่ย นะท9ตากนี่เดอะวูฟนี่ ที่จะชนะนะ
เอาโกกลับเร็วอีกแล้วครับ ชลกรทองเพ็ง บอลทุ่มของทางฝั่งทีม ก็กลับมาเอาไว้17บังไว้ได้ครับณัฐวัฒน์เกตเปรม โยกออกขวาเปิดคอร์สมา ไหลมาตรงนี้ออกซ้ายธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์ยิงด้วยซ้ายโอ้โห เข้าฮอตไม่โดนครับหมายเลข7ของทางฝั่งทีมอู่กำแพงเทอร์โบธราเทพประยูรศรี เริ่มแก้ใหม่ครับทางฝั่งทีม นี่ ณัฐกิจเจริญสุขผู้สาวโตสาดยาวมา ณัฐวัฒน์เกตเปรมมงเกียออกไป บอลทุ่ม ออกไหมลูกนี้
มีจังหวัดอะไรไหมเนี่ย
พิจิตรจากพิจิตรนะครับสุทธิกร FC อู่กำแพงเพชรเทอร์โบนี่ก็ชื่อก็บอกแล้วอยู่กำแพงเพชรนะครับ สุรกร สายไปแม่ลูกนี้ ขวามา โอ้โหลูกนี้ลูกเปลี่ยนทางแม่เกือบไปเหมือนกัน กิติศักดิ์พยัคฆเพศ สัตว์ด้วยขวา กิติศักดิ์ยิงเลียดเข้าไปโอ้โหไม่ได้ครับ เหลือเปิดโต้กลับมาอีกแล้ว ที่บอกไปได้ทางเข้าลูกนี้ สุรกรทองเพ็ง ณัฐวัฒน์เกตเปรมบล็อกไว้บังไว้ได้ครับ ณัฐวัฒน์เล่นสั้นเร็วออกซ้ายไป ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์เข้ากลางมาตวัดเข้ากลางออกขวาสุรกรทองเพ็ง โอ้จับบอลหลุดออกไปครับ
บอลก็เด้งไปหน่อย
โอ้สุรกรแตะมาให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ สองไกลเลยแม่ เสียหลักครับ ณัฐวัฒน์เกตเปมาโดนชกไปแล้วก็ยิงไกลโอ้โหตวัดยิงทันทีข้ามคานเลยครับแม่ลูกนี้ สุรกรเล่นสั้นมาณัฐวัฒน์เกตเปรมณัฐวัฒน์คืนหลังไปสุรกร มาทางขวาณัฐวัฒน์เกตเปรมณัฐวัฒน์ไหล ออกไป ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์โอ้โหข้ามคานครับแม่ลูกนี้ โอ้โห 2-0สนุกแล้วครับ รอบ16ทีม หมายเลข12ธีรพงษ์นาคแดงเข้าไปหนุน ออกซ้ายธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์เข้ากลางมา ให้กิตติศักดิ์พยัคฆ์เพศออกขวาให้ณัฐวัฒน์เกตเปรมณัฐวัฒน์โดนตัดไปชลกรบังไว้ครับแม่ ล็อกหนีมาสวยครับชลกรทองเพ็ง พลิกหนี โดนเข้า ใจเย็นๆเนี่ยหนู ใจเย็นๆอากาศร้อน ผู้ตัดสิน เรียกไประงับอารมณ์ <laughs> ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ยิงไกลนะครับแม่ลูกนี้ จังหวะสองบอลเป็นของใครชลกรยิงยัดเข้าไปอีกทีแถวสองธีรพัฒน์ โยกเข้าขวายิงด้วยขวา ปกติถนัดซ้ายครับธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ กิติศักดิ์พยัคฆ์เพศยิงไปโอ้โหลูกนี้แม่เกือบ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์แล้วก็บล็อกเข้าขวาลูกนี้ จังหวะบอลเป็นของฝั่งนี้บ้างครับ ลูกลูวินสังนุ่ม โอ้แพงเทอร์โบบุกหนักแล้วครับจังหวะนี้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์โยกเข้าซ้าย แต่มาชลกรออกขวามา ให้ ธีรวัฒน์เวียงรถยิงไกลโอ้โหนี่ แม่ตะคบไว้ทันครับผู้สาวประตูณัฐกิจเจริญสุข ณัฐกิจ เปิดไกลมา ธีรวัฒน์เบียงนนท์ซ้ายไป ให้กับชลกรทองเพ็งชลกร ไปที่กิติศักดิ์พยัคฆ์เพชรยิงไกล บอลมาเข้าทางณัฐวัฒน์เกตเวงซองไกลบ้างเตะบล็อกเหมือนกันเอาณัฐวัฒน์ยกมา ธีรวัฒน์เบียงนนท์มงตั้งเข้าไปแต่มาให้กิติศักดิ์พยัคฆ์เพชรออกซ้ายไปให้ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์ธีรวัฒน์จ่ายเข้ามา ณัฐวัฒน์เกตเปรม จังหวะบอล ลูกนี้ ยิงซ้ายโอ้โหแม่เกือบได้โอ้โหประตู super save จังหวะนี้ได้เหมือนกันครับลูกนี้ ณัฐกิจเจริญสุข
โดนบอลตอก
<laughs>
ไม่นี่ ต่อย มึงเข้าใจไหมล่ะ
ลูกเปิดขึ้นไปอย่างมุมโค้ง หยอดเข้าไปแถวสอง โหโชลกรซัดไกลแหม่ข้ามคานครับลูกนี้ ยัง2-0ครับสีแดงดำสุทธิกร FC พิจิตรยังนำอู่กำแพงเพชรเทอร์โบอยู่ ถึงเวลาแรกครับเลยครึ่งทางมานิดๆ
นำ2-0เลยเหรอ
2-0ครับ
โอ้นำเยอะขนาดนั้น
โอ้ปัดออกมาได้ครับตรงนี้
น่าจะไปต่อได้จริง
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์โดนเข้าด้านหลังไม่ใช่ครับหมายเลข7ครับเนี่ย7นี่ธราเทพพยูนศรี ธีรพัฒน์เล่นเข้ากลางมาชลกรทองเพลงยกยิงไกลข้ามคานครับแม่ตรงนี้ เปิดไกลมา วงพักมา ชลกรเกี่ยวมากิติศักดิ์ เบียร์โดนจ่ายทะลุช่องออกซ้ายสวยครับ ให้ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์โยกเข้ากลางมาธีรวัฒน์ออกขวามา ลึกไปครับ แต่ไม่ทันครับจังหวะนี้ บอลทุ่มของสุทธิกร FC ครับ หมายเลข11นะกิติศักดิ์พยัคฆเพศ ยกเกี่ยวหนีไปทางขวาแต่ไม่ทันไหมลูกนี้เจษดา ล็อกหนีมา ขืนหลังมาตั้งต้นที่วัชรพล แม่ลูกนี้จับบอลหลุดออกไปครับบอลทุ่มของทางฝั่งของอู่กำแพงเพชรเทอร์โบ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์มาให้กิติศักดิ์พยัคฆเพศ กิติศักดิ์คืนให้ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ยิงไกลเข้ามาไม่ผ่าน หมายเลข14ครับ ถึงเวลาแรก ถึงไม่ได้จิรเบียงนนท์ บ่างไปได้ครับแม่ลูกนี้11พงศักดิ์ สุรกรทองเพลงออกขวามา โอ้โห ธีรพัฒน์โอ้โหลูกนี้โอ้โหจ่ายสวยยิงแต่ว่ากองหลังบล็อกได้ครับก็ยิงดีเหมือนกันแต่ว่ากองหลังบล็อกได้ถูกที่ถูกเวลาครับ ธีรพัฒน์สานุวัฒน์มาธีรพัฒน์เวียงนนท์มงตั้งมาสุรกรดูดบอลลงมาล็อกเข้าซ้ายไหลไปณัฐวัฒน์เกียรติเปรมแต่งเข้าขวาสุรกรล็อกเข้าซ้ายยิงแต่บล็อกไม่ได้ครับบอลมาถึงกิติศักดิ์พยัคฆเพศ จ่ายย้อนมา ออกขวามา ณัฐวัฒน์เกียรติเปรมยกนี้โอ้คลาสสิกเลยลูกนี้ ณัฐวัฒน์โอ้ล็อกมา โดนบล็อกออกไป ผู้ตัดสินเป่าให้ทั้งฝั่ง ทีม เล่นสั้นเร็วออกขวานะครับวัชรพล ทาง ชงคัชชะตรงนี้ ยัง 2-0 อยู่ครับครึ่งเวลาแรก สีแดงดำ สุทธิกร เอาอีกแล้วคนเดิมครับลูกมงล้วนๆนะครับ3ลูกโอ้โห หมายเลข12คนเดิมแฮตทริกเลยครับ ธีรพงษ์นาคแดง
ต่อเชี่ยมันบัง
แป๊บเดียว3 ลูกอะแป๊บเดียว
เอ้เหี้ย
ตีแบบแย่
ลูกแรก
มันรู้เร็วบอล
เหลือเก็บต่อ ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ขวามา ให้กับ บางไม่ได้ครับแม่ลูกนี้
ลูกแรกคิดยังไงก็ไม่ผ่าน
ผงศักดิ์กวิน
หลอก
ธีรพัฒน์ โดนโต้กลับมาทางซ้าย ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรพัฒน์ขวามาให้ณัฐวัฒน์เกตเปรมเปลี่ยนออกซ้ายไป ให้ไปที่ ธีรเทพ ภาคิน ธีรพัฒน์ณัฐวัฒน์ โอ้ย ภาคินอินจันทร์ ภาคินซัดด้วยซ้ายอ่ะตรงนี้ ธีรพัฒน์เพียรนนท์โอ้เตะเต้นมาเป็น1-3นะครับหมายเลข11วชิระเวียงนนท์ เอาละครับ ประตูแรกมานะครับทางฝั่งอู่กำแพงเทอร์โบ ภาคินอินจันทร์
ร้อยกินดูบอลเนี่ย
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ยิงด้วยซ้ายโอ้โหบอลเด้ง ยิงยากครับ
แข่งทุกลูกเลยที่ดูเลยแข่งคนเดียว
หงศักดิ์กวินธง โอ้โหเลยพลิกหนีมาชลกร จ่ายย้อนหลังยาวไป ให้กับภาคินอินจันทร์ เกี่ยวสวยครับธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ไหลไป มาธีรพัฒน์ตะวัดยิงไม่ทันครับ
รีบไป
โอ้โหลูกนี้ โดนโต้กลับ บอลออก หลังก็เป็นลูกเตะมุม
ทันอยู่แล้วเล่นอย่างนี้
ยิงตามน้ำมาโอ้โห ฝาคินแล้ว ผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์ปานุเวโบราการแข่งครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่า นำอยู่3-1ครับ3-1ก็ได้มาจากหมายเลข12 3ตัวนะครับธีรพงษ์นาคแดงแล้วก็อูแบงเทอร์โบได้มาจากหมายเลข11ครับ จิรวัฒน์เวียงนนท์นะครับพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับ